Exim Bank นะคะออกประกาศช่วยลูกค้าในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังประสบปัญหาน้ำท่วมค่ะ พักหนี้เป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ และให้กู้เพิ่ม 20% รายละเอียดจะเป็นยังไงมาค่ะ มาลีมาเล่าให้ฟัง จากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่นะคะ แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ของไทยนะคะทำให้ Exim Bank ค่ะ หรือว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบนะคะ มาดูมาตรการสำหรับวงเงินระยะสั้นกันก่อนนะคะ ใครที่กู้วงเงินระยะสั้นนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ นั่นก็คือขยายระยะเวลาตั๋วสัญญาใช้เงินสูงสุด 180 วันค่ะ 2 ค่ะ เพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราวสูงสุด 20% ของวงเงินหมุนเวียนเดิมนะคะ ทั้งนี้ไม่เกิน 2 ล้านบาท โดยใช้อัตราดอกเบี้ยเดิมค่ะ และ 3 ก็คือเปลี่ยนแปลงภาระหนี้สินระยะสั้นเป็นภาระหนี้สินระยะยาวได้ค่ะ โดยผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง 3 ปีด้วยกันค่ะ ต่อมาเป็นมาตรการสำหรับช่วยเหลือผู้ประกอบการที่กู้วงเงินระยะยาวนะคะ ก็สามารถขยายระยะเวลากู้สูงสุดได้นานถึง 7 ปีด้วยกันค่ะ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยปีแรกลง 0.5% นะคะ หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเพียงแค่ 50% ในช่วง 6 เดือนแรกค่ะ และสุดท้ายก็คือพักชำระเงินต้นสูงสุด 1 ปีด้วยกันค่ะ ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Exim Bank นะคะ สามารถโทรไปได้ค่ะที่ 02-169-9999 ค่ะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดเซฟ กดไลค์ กดแชร์ ไปบอกผู้ประกอบการที่คุณอยากให้เขารู้เรื่องนี้นะคะ